สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็วันนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ต่อเนื่องหยุดยาวนะครับพี่ๆหลายท่านก็น่าจะกำลังพักผ่อนกับครอบครัวอยู่นะครับด้วยวันหยุดยาวเทศกาลนะครับไม่ใช่เทศกาลสิคือวันสำคัญ นะครับ ห้าถึงหก วันแล้วแต่ที่นะครับก็ร้านเราเปิดบริการปกตินะครับลูกค้าท่านใดไม่ได้ไปไหน นะครับอยากเป็นล้อเป็นยางก่อนเข้าหน้าฝนนะครับเพราะจะเข้าพรรษาแล้วก็แวะมาที่ร้านเราได้ นะครับล้อตัวนี้นะครับมาพบกันด้วยล้อตัวแรกของวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อแฟชั่นลายหยดน้ำ นะครับเป็นล้อลายยอดนิยมเลยทำไมเขาถึงเรียกหยดน้ำเพราะว่ามันมีกลมๆตรงนี้ นะครับเขาเรียกลายหยดน้ำกัน นะครับต้นตำรับนะครับจะเป็นของเลโซ นะครับจะเป็นของเลโซผลิต นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสเปคหกรูมาตรฐาน นะครับแนวของมันนี่ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับเอาไปใส่พวกรถออฟโรดได้เลย นะครับไม่ว่าคุณจะยกสูงหรือไม่ยกสูงเปลี่ยนแค่ล้อคุณก็ดูออฟโรดแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดกว้างแปดนิ้วครึ่ง นะครับออฟศูนย์อ่าออฟศูนย์นะพี่พี่ท่านใดไม่เคยเห็นล้อออฟศูนย์ดูได้เลยอันนี้ออฟศูนย์นะครับอ่า นะครับก็คือออฟเซ็ตศูนย์พูดง่ายคือถ้าคุณใส่ล้อตัวนี้กับรถ Toyota Fortuner นะครับ ล้อตรงนี้จะยื่นออกมานะครับพวกใส่พวก Vigo Revo Fortuner นะจะยื่นออกมาเกือบพอดีกับซุ้มล้อ นะครับมันจะเหลืออีกนิดนึง นะครับอ่าก็คือพูดง่ายคือล้อพวกนี้ เอาไปใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะยื่นออกมาหน่อยออฟเซ็ตมันยื่นนะครับอย่างที่ผมบอกเข้ายิ่งเข้าใกล้ศูนย์ล้อจะยิ่งยื่นออก นะครับอ่าที่ท่านใดอยากได้ล้อยื่นๆหน่อยนะครับจะได้องศาเข้าโค้งที่ดีขึ้นการประคองตัวรถดีขึ้นเวลาเข้าโค้งเอาล้อพวกนี้ไปใส่ได้ นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์เราตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ